น่าจะได้เปรียบกว่านะฮะดีมีการ์ดด้วยเป็นดีไซน์กิมมิคขึ้นมากดตัวนี้เพื่อเดินหาจากตัวรถ แต่ทีนี้เรามาดูห้องโดยสารภายในดีกว่า เพราะผมเชื่อว่าคนที่สนใจ HR-V เขาก็อยากได้ แต่เขาต้องการวิธีแก้ที่ดีที่สุด สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะครับวันนี้ผมมาเยือนที่นี่นะครับ Honda สาขาพระรามเจ็ดนะฮะหรือว่า Honda ในเครือ พี อาร์ เจ็ด Group นั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะอยู่กับนี่เลยตรงข้ามกับเนื้อแท้บางโตนั่นเองสาขาพระรามเจ็ดไม่ยากครับ search ปุ๊บมองเยื้องมาเจอแน่นอนโชว์รูมนี้นะฮะอันนี้เป็นคำถามนะครับที่ผมได้มาจากผู้ติดตามนะครับก็คือกำลังลังเลว่าเจ้า HR-V หรือ Civic ดีราคาต่างกันนิดเดียว อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับนี่คือ Civic รุ่น RS ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนนั่น HR-V นะฮะ e:HEV ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองหมื่น เท่านั้นเอง วันนี้เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูเลยนะฮะจุดต่อจุดว่าจะเอาตัวไหนดี เดี๋ยวไปดูจุดต่อจุดเลยดีกว่าครับ เริ่มจากด้านหน้านะฮะแน่นอนไม่ต้องพูดถึงดีไซน์คันนี้มันเตี้ยอยู่แล้วครับ แต่ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะฮะเราไปดู HR-V กันหน่อยดีกว่า นี่คือ HR-V นะฮะ ไฟหน้าก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ใกล้เคียงกันเลย แต่อย่างที่บอกครับ รูปทรงแน่นอนมันต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี แต่ความเห็นส่วนตัวผมว่าตัวนี้สวยกว่า Civic นะ ไฟตัดหมอกตัวนี้เสมอกันแล้วกันนะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งคู่ มาดูด้านข้างกันต่อ เริ่มจาก Civic ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยนี่คือตัวท็อป RS เหมือนกันนะฮะ แต่เจ้า Civic จะได้ล้อขนาด สิบเจ็ด นะฮะ หน้ากว้างอยู่ที่ สองหนึ่งห้า นะครับ แก้ม ห้าสิบ นะฮะ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วงล่างแตกต่างนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นช่วงล่างเป็นแบบอิสระสี่ล้อนั่นเอง เราไปดู HR-V ว่าเป็นไงบ้าง และนี่คือ HR-V นะฮะ สิ่งที่เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เจ้า HR-V ได้ขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะ หน้ากว้างอยู่ที่ สองสองห้า แก้ม ห้าสิบ ระบบเบรกก็เป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อ อ่า อันนี้เสมอกัน อาจจะได้เปรียบในเรื่องของขนาดวงล้อแล้วกัน ส่วนลายล้อไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะฮะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่าง Civic ได้เปรียบครับ อิสระสี่ล้อ แน่นอนครับ หลายคนคงทราบกันอยู่แล้วว่า เอ้ย มันได้ความแบบมั่นคงมากกว่า เจ้าตัวนี้เป็นแบบ Torsion Beam อ่า หรือว่าเรียกคานแข็งนั่นเองนะครับ ต่อตรงนี้เลยนะครับ หลายคนคงทราบตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้ว เจ้า Civic นะฮะ เมื่อจะยกก้านปัดน้ำฝน มันจะมีวิธีการยกนะฮะ จะมีวิธีการที่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็มาที่กระจกมองข้าง ตัวนี้จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเป็นปรับพับไฟฟ้านะฮะ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มี Honda Lane Watch ให้นะครับ แต่ในรุ่น RS นะครับของ Civic ตรงนี้จะเป็นสีดำนะฮะ อันนี้แล้วแต่ความชอบด้วย มาดู HR-V กันหน่อย แล้วดูตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ บางคนอาจจะรู้สึก เฮ้ย เจ้า Civic เออ มันได้ความทันสมัยมากกว่าเนาะ แต่ตัวนี้ก็ยังได้ความสะดวก ซึ่งหลายคนอาจจะชอบแบบนี้ ยกง่าย ไม่ต้องยุ่งยากนะฮะ เปลี่ยนอะไรก็ง่าย อ่ะ เรามาที่กระจกมองข้าง ดีไซน์นะครับ ต้องบอกว่า อุ้ย คุ้นๆใกล้เคียงแต่ว่าคนละทรงต้องบอกนะฮะสิ่งที่เหมือนกันคือปรับพับไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นสีเดียวตัวรถไม่ได้เป็นสีดำทั้งๆที่เป็นเกรด RS เหมือนกันได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มี Honda Lane Watch เหมือนกันนะครับแล้วมาดูตรงนี้นะมือจับประตูนะครับ Civic เนี่ยเวลาเป็น RS ตั้งแต่ตัว City แล้วเนาะแต่ว่าเจ้า HR-V ดันไม่เป็นด้วยก็คือ ตรงจุดกระจกนะฮะมือจับประตูเสาอากาศครีบฉลามหรือสปอยเลอร์หลังเนี่ยเป็นสีดำนะฮะแล้วก็เนี่ยจุดเด่นดูนี้นะครับนี่คือประตูอ้าว นิดเดียวล็อกแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้กุญแจอยู่กับมือผมนั่นเอง นี่คือกุญแจของ Civic จะมีสามแบบนะฮะนี่กุญแจทั่วไปแล้วก็เป็นการ์ดนะครับ การ์ดนะฮะก็คือไม่สามารถกดสตาร์ทได้นะครับถ้าคุณอยากจะสตาร์ทด้วยรีโมทคุณต้องพกตัวนี้นะครับ นี่คือกุญแจของเจ้า Civic นั่นเองนะครับ และนี่คือ HR-V นะฮะดีไซน์เหมือนกันเลยผมแค่สัมผัสเขาก็ล็อกแล้วเหมือนกัน นะฮะแต่นี่คือกุญแจนะครับจะมีแค่สองดอกต่างกับ Civic นั่นเองซึ่งเจ้า Civic น่าจะได้เปรียบกว่านะฮะดีมีการ์ดด้วยเป็นดีไซน์กิมมิคขึ้นมานะฮะบางคนจะมองว่าเอ้ย ก็เฉยๆ แต่ Civic ได้เปรียบอะไรอีกเขาสามารถสตาร์ทจากรีโมทได้แต่เจ้า HR-V ทำไม่ได้นะครับไม่มีนะฮะไม่แค่เปิดฝาท้ายเฉยๆนะครับอืมวิธีการเปิดปลดล็อกก็เหมือนกันล้วงเปิด อ่ะเดี๋ยวก่อนที่ไปด้านท้ายนะฮะเรามาพูดถึงเรื่องน้ำมันดีกว่าหลายคนคงทราบแล้วอย่าง Civic เนี่ยเป็นเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบถูกไหมครับเจ้า HR-V ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย แต่เป็นระบบของ e:HEV นั่นเองเพราะฉะนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมได้เจ้า Civic เนี่ยเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยได้มากกว่า HR-V HR-V ได้แค่ อี ยี่สิบ นะครับแต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ Civic นะ อี แปดสิบห้า ผมแนะนำนิดนึงแล้วกันว่า เเติมปั๊มที่คุณเติมประจำและไว้ใจได้แล้วกันนะครับในเรื่องของ อี แปดสิบห้า นั่นเองนะฮะดูด้านท้ายกันนะฮะหลังคาเจ้า Civic เนี่ยไม่มีซันลงสลูปอะไรเลยล้นๆอย่างนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็เป็นสีขาวล้วนนะครับแต่จะตัดด้วยสีดำอย่างเงี้ยเสาอากาศครีบฉลามกระจกมือจับประตูและสปอยเลอร์แบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วมาไฟท้ายนะครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี แต่ก็ไม่ full นะฮะเป็นที่น่าเสียดายนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังขณะถอยจอด นะฮะนี่กล้องมองหลังขณะถอยจอดตรงนี้นะครับแล้วก็ฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้าแต่เขาเป็นระบบคล้ายๆสปริงโชคอัพขึ้นมาแบบนี้สะดวกมากขึ้นจากปกติเมื่อก่อนเมื่อเราเปิดเขาจะอยู่แค่นี้ เราต้องดันไปแต่เนี้ยเขาเด้งให้เลย นี่ อ่ะมาดูต่อที่ HR-V นะฮะหลังคาเป็นแบบกระจกที่หลายคนคงทราบกันอยู่แล้วเฉพาะเกรด RS นะฮะแล้วก็เสาอากาศครีบฉลามเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจะต่างกับ Civic เมื่อกี้นี่ลงมา ต้องบอกก่อนนะครับลืมบอกไปว่าคันนี้กระจกเขาติดฟิล์มหมดแล้วเดี๋ยวบางคนเอ๊ะทำไมสีดำคันนี้ติดฟิล์มนะฮะ อ่าแล้วลงมานะครับตรงนี้ เป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วถ้าเกิดเป็นรุ่น RS จะได้เป็นแบบใสรมดำแบบนี้ นะฮะนี่คือ Full แอล อี ดี แล้วโอ้โหคือสวยงามเลยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ได้เปรียบกับ Civic ต้องบอกว่า HR-V ชนะตรงนี้นะฮะเป็นไฟฟ้านะครับหลายอย่างเลยไม่ว่าคุณจะเนี่ยเสร็จเซตตรงนี้ แล้วก็เตะเปิดปิดนะครับแต่ว่ากุญแจต้องอยู่กับตัวนะแล้วก็สามารถที่จะกดตัวนี้เพื่อเดินหาจากตัวรถ แล้วก็ล็อกนะครับ เดิน เห็นไหมได้เปรียบหลายอย่างเลยครับตอนนี้สามารถเปิดจากภายในเตะเปิดเตะปิดแล้วก็เราสามารถเดินออกจากตัวรถแล้วก็ปิดให้นะฮะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับไม่ใช่ล็อกรถนะฮะถ้าล็อกรถนี่คุณต้องเซตให้เป็น walk away auto lock ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ล็อกให้นะครับ กุญแจต้องอยู่กับตัวนะครับเงื่อนไข ชุดนี้ HR-V ได้เปรียบสุดๆเลย โอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าครับว่าเขาให้เป็นแบบไหนในรุ่นของ Civic ยังได้เป็นล้ออะไหล่ล้ออะไหล่จริงๆนะฮะ อืม แล้วก็มีเครื่องมือตรงนี้นะครับอันนี้ต้องบอกเลยครับว่าแล้วแต่ความชอบบางคนอาจยังชอบล้ออะไหล่ซึ่งตรงนี้ มันเหมือนล้อมอไซค์นิดนึงนะฮะก็อย่างที่เขาบอกไว้คือสำรองไม่ใช่ใช้งานจริงนะครับอ่าแล้วก็เบาะไม่สามารถพับได้นะครับตัวนี้พับไม่ได้เลยที่เห็นอยู่นี้อันนี้คือพรมนะครับที่แถมมาจากโรงงานนะครับ เรามาดูของ HR-V กันต่อนะฮะ กุญแจอยู่กับตัวนะครับ อ่ะมาดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้เขามีอะไรมาให้เปิดมา อุ้ยดึงขึ้นไม่ได้แล้วแต่มีหลุมหลบภัยให้ตรงนี้นะฮะกว้างขวางกันเลยทีเดียว โอ้โหลึกนะลึกมากเลยอะเนี่ยประมาณข้อมือได้ อ้าวแล้วไม่มียางอะไรหรืออะไรเหรอต้องมาดูตรงนี้ครับ แงะ เป็นที่ซ่อมยางฉุกเฉินตัวนี้นะฮะอืม อันนี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งแล้วแต่ความชอบ บางคนก็เริ่มที่จะปรับตัวรับกับแบบนี้ได้นะแต่บางคนยังชอบล้ออะไหล่อยู่ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ถ้าใครอยากได้รุ่นนี้อยากได้ล้ออะไหล่ก็อาจจะเป็นจุดพิจารณาแต่ถ้าใครอยากได้ Civic แต่อยากได้นี้ก็เป็นจุดพิจารณานะฮะแล้วแต่ความชอบตรงนี้หลายคนน่าจะเห็นแล้วนะครับตรงนี้ สามารถไปดูที่ช่องของ Honda พี อาร์ เจ็ด Group ได้นะครับผมทำให้ดูวิธีการแก้และใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะฮะเราไม่ต้องไปสนใจว่าเฮ้ยมันเป็นจุดไงเรารู้ว่ามันคือจุดอับใช่ไหมมันเป็นจุดบอดไปแล้วแต่เราต้องหาวิธีแก้นะครับไม่ใช่ว่าอวยหรือด่าเกินไปเลยเพราะผมเชื่อว่าคนที่สนใจ HR-V เขาก็อยากได้แต่เขาต้องการวิธีแก้ที่ดีที่สุดนะครับไปติดตามดูได้ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะ หลายคนคงทราบแล้วว่าเจ้า Civic เนี่ยที่บ้านเราดันพับเบาะไม่ได้นะอาจจะเป็นสเปคแต่ละประเทศนะครับแต่ HR-V ตัวนี้คือยังพับเบาะได้ และเรียบเหมือนเดิมไหมมาดูกัน ใกล้เคียงเดิมครับต้องบอกใกล้เคียงเดิมเลยนะฮะอืม มีความกว้างขวางอยู่นะฮะ ก็เจ้าตัวนี้ถามว่าได้เปรียบไหมแน่นอนครับบางคนว่าโอ้ยมันเป็นทรงนี้มันต้องพับได้อยู่แล้วแต่อย่างที่บอกก็คือถ้าคนชอบสี่ประตูไงนะก็แล้วของเราดันพับไม่ได้ก็ไปจุดพิจารณาอ่าตัวนี้พับได้นะครับ อ่าแล้วที่สำคัญมันไม่ใช่พับแค่นี้นะ นี่เลย Jazz City Hatchback พับยังไง อ่ะ อึ๊บอ่านี่ Jazz City Hatchback พับยังไง HRV ก็ทำได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบสี่โหมดของเจ้า City Hatchback กับตัว Jazz นะฮะ นี่นี่คือหลักๆได้ประมาณนี้อย่างน้อยก็ขนสูงได้ อืมและนี่คือหลังคานะครับมีความโปร่ง ต่างกับ Civic ซึ่งจะอีกแบบหนึ่งนะฮะตัวนี้จะได้แบบความโปร่งเป็นหลังคากระจก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะฮะต้องบอกก่อนว่า ทั้ง Civic และ HRV นะฮะอุปกรณ์มาตรฐานนะครับใครที่มีครอบครัวก็คือมีประตูล็อกเด็กให้มี ISOFIX นะฮะเหมือนกันเลยทั้งสองรุ่นแต่ทีนี้เรามาดูห้องโดยสารภายในดีกว่าหลายคนเห็นแบบนี้นะฮะ ต้องเล็กแน่ๆต้องแคบแน่ๆไปลองนั่งกันดู เอาละครับนี่เข้ามาปั๊บ นี่ ผิดคาดครับ มีความรู้สึกอ่ะตอนนี้ผมเป็นคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลังสั้นแล้วก็ขายาวนะฮะ นี่ สี่นิ้วเบียดนะครับเป็นสี่นิ้วเบียดแล้วก็ ตรงนี้ก็ยังมีความกว้างก็รู้สึกว่าเออยังนั่งได้สามคน นะนั่งได้สามคนแต่ถ้า หนักร้อยโลผมว่าน่าจะต้องนั่งเบียดแล้วแหละเออแต่อย่างตอนนี้ผม ประมาณแปดสิบนะฮะสูงร้อยเจ็ดสิบก็ นั่งเบียดได้อยู่สามคนนะฮะนี่คือไซส์ใหญ่ถ้าคนตัวเล็กสามคนสบายๆเลยตรงนี้นะ นี่คือด้านหลังนะครับแล้วก็อ่าไปพิจารณานะฮะกดตัวนี้ไม่มีแอร์หลังให้นี่คือ RS นะครับ แต่เขาก็มีที่ชาร์จไฟให้ตรงนี้นะฮะ ยู เอส บี A Type A นะฮะสองจุดนั่นเอง นี่คือ Civic นะครับผมไม่มั่นใจว่า HRV เป็นไงไปดูกัน อ่ะเรามาดูนะฮะ HRV เป็นยังไง ปึ๊บ พอผมมานั่งตรงนี้นะฮะก็จะได้จับความรู้สึกเลยว่า เอ่อตัวนี้มันรู้สึกมันแคบกว่านะเนี่ยผมดูจากพื้นที่นี้เนี่ย ก็ด้านกว้างตรงเนี้ยรู้สึกมันแคบกว่า Civic แต่ Civic มันได้รู้สึกว่านั่งนั่งจมไปนิดนึงตัวนี้ ตัวนี้นั่งไม่จมนะครับแต่มีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันมัน พอๆกันนะเนี่ยสี่นิ้วเบียดแต่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีความอึดอัดนิดนึง นิดนึงนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่สรีระคนอย่างที่ผมบอกผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะหนักแปดสิบเป็นคนหลังสั้นแล้วก็ขายาวที่เห็น นะอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมนั่งมาแล้วเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ยังเหลือ พอๆกันครับกับ Civic ต้องบอกว่าพอกันเลย อันนี้อาจจะได้กว้างตรงนี้กว่านิดหน่อยนะฮะ อืมแต่ว่า Civic อาจจะได้ตรงเนี้ยช่วงตรงกลางอ่ะ ตรงนี้ผมว่านะถ้าคนร้อยโลเนี่ยก็น่าน่าจะต้องแบบเบียดตรงนี้กันแล้วอะ สามคนน่าจะยากอะถ้าไซส์ผมอย่างเงี้ย ต้องแบบอึดอัดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ก็ยังไงอยากให้มาลองดูละกันตัวจริงทีนึงตอนนี้จอดคู่กันอยู่นะฮะมาลองนั่งกันเลยดีกว่า แล้วก็ตรงนี้สิ่งที่ได้เปรียบในรุ่น RS เหมือนกันของ HR-V แล้วก็ Civic นี่มีแอร์หลังให้ มีแอร์หลังให้นะฮะแล้วก็มีจุดชาร์จเหมือนกันนะครับสองจุด Type A นะฮะ วางของตรงนี้ได้นิดหน่อยของ Civic วางไม่ได้นะครับ อืม อันนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะอ่าชอบสำหรับตัว HR-V ซึ่งเป็นดูเรื่องอาจจะแบบสำหรับบางท่านละกัน มันเป็น touch screen อะ ไม่ต้องกดอะไรเลย touch screen นะครับเนี่ย แตะเบาๆอันนี้ผมชอบเออชอบอันนี้ ส่วนหลังคาครับก็ยังบอกไปตามดูนะฮะผมไปรีวิวให้กับทาง พี อาร์ เจ็ด Group นะฮะเนี่ยวิธีการแบบแก้ไขในการเก็บที่ดีที่สุดแล้วณตอนนี้นะฮะ อืมนี่คือด้านหลังของ HR-V เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า Civic กับ HR-V เป็นยังไงกันบ้างไปดูด้านหน้าของ Civic กันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้า Civic ได้เปรียบอะไรเจ้าตัวนี้เนี่ยได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะอันนี้พูดเลยแล้วกันถ้าอย่าง HR-V เขาได้แค่ฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสารยังเป็นอัตโนมือนะฮะ อันนี้เรียกว่าได้เปรียบเสียเปรียบไหมซึ่งแล้วแต่ความชอบอีกนะครับแต่ที่แน่ ผมเคยทำสัมภาษณ์ผู้ใช้จริงไปแล้วนะฮะในเรื่องของการนั่งเนี่ย อันนี้บอกไปเลยแล้วกันนะผู้โดยสารเนี่ยของ Civic ฝั่งผู้โดยสารนั่งและจมมากนะครับแต่ HR-V นั่งสบายกว่า สำหรับฝั่งผู้โดยสารนะฮะส่วนคนขับนี่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าปรับได้อิสระเลยทั้งสองรุ่น นะเดี๋ยวเรามาดูด้านในว่าออปชันมันแตกต่างอะไรยังไงบ้าง มาดูของ Civic ก่อนแล้วกันครับไปดูข้างใน โอเค โอ้สิ่งแรกที่นั่งมาผมจมเลยนะฮะอืม มา อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเซตไว้เนาะน่าจะใกล้ๆกันนะครับแต่ว่า HR-V ในเรื่องของ Legroom ขาด้านหลังอ่ะน่าจะได้เยอะกว่านิดหน่อยนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมขออนุญาตปรับเซตขึ้นนิดนึงนะเอาแบบนั่งสบาย อืมนั่งสบายตัวผมนะสบายตัวผมโอเคประมาณนี้นี่ผมเวลาครับ ขออนุญาตวางกุญแจนะ ทั้งสองรุ่นย้ำเลยนะครับว่ามี Wireless Charger อย่านำกุญแจวางที่ Wireless Charger นะครับ พังนะฮะต้องบอกเลยไม่ดีนะครับ อ่าโอเคและนี่คือห้องโดยสารนะครับ เริ่มจากด้านบนก่อนละกันตัวนี้ไม่มีหลังคาอะไรเลย กระจกมีทั้งสองฝั่งแต่ตัวนี้ เขาไม่มีไฟ เป็นไปได้ เกิดอะไรขึ้น ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่า Civic เขาไม่มีไฟ มีแต่กระจกให้สองฝั่งนะฮะ มีกล่องเก็บแว่นให้ แล้วก็ ไฟอาจจะต้องใช้ไฟตรงนี้แทนนะครับ นี่ แล้วก็กระจกตัดแสงออโต้นะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Honda Sensing เป็นแบบ Full นะครับ แล้วก็ จุดที่เรียกว่า Full คือยังไง เจ้าตัวนี้เนี่ยมันต่างกับระบบ เอ ซี ซี คือยังไง เอ ซี เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ ถ้าความเร็วต่ำกว่า สามสิบ เขาจะตัดระบบทุกอย่างออกเลย เราต้องควบคุมด้วยตัวเองนะฮะ ความเร็วต่ำกว่า สามสิบ แต่อย่างตัวเนี้ยมัน full ยังไงก็คือ คุณสามารถที่จะใช้เจ้า เอ ซี ซี เนี่ยไปจนถึงแบบ คันข้างหน้าเขาเบรก คันนี้ก็เบรกให้ นะอันนี้คือคร่าวๆนะ จริงๆมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะฮะ ยังไงก็สามารถมาคุยกับที่ปรึกษาการขายได้ หรือทดลองขับ ดูวิธีการใช้งานยังไง ตอนนี้ เท่าที่ผมจำได้คือมีอยู่รุ่น City นะครับ ที่ยังไม่มีระบบ full ขนาดนี้ในเรื่องของการจุดหยุดนิ่งนะฮะ City ไม่มีนะครับ อ่านี่คือห้องโดยสารดีไซน์นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะฮะ ผมก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้ หรือหลายคนก็ชอบแบบนี้ มันก็มี จุดดีก็คือสวยแน่นอนครับ จุดที่จะพิจารณาก็คือการทำความสะอาดมันยากนิดนึงนะฮะ อืม แล้วก็หน้าจอ อันนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์ความชอบอีกนะฮะ อ่ะลองเปิดดูนิดนึง กุญแจอยู่กับตัวละ เอาละครับ เรามาดูนะฮะ หน้าจอเป็นไงบ้าง เราจะเห็นสัญลักษณ์ตอนนี้นะฮะเขาก็จะมีเตือนเลยครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าไม่คาดเข็มขัดไม่ว่าจะทุกที่นั่งเลย เขาก็จะมีเตือนนะครับในของ Civic นะฮะ นี่คือหน้าจอของเขานะครับ อืม นี่ เราก็เห็นว่านี้เป็นแบบเออแบบ ที เอฟ ที แบบเต็มนะอ่าเต็มเลยดีกว่า เรียกว่าเต็มได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกเนี่ย custom ได้ตรงนี้นะฮะ นี่ปุ่ม นี่พวงมาลัย ปกติฝั่งนี้เนี่ยเขาจะควบคุมหน้าจอถูกไหมฮะ แต่ตัวนี้สามารถเลือกฝั่งนี้ได้ แล้วก็ฝั่งนี้เขามีสองฝั่งเนี่ยเลือกได้ อ่า ตอนนี้เราเห็นว่ารอบกับความเร็วนะฮะ มันเป็นบาร์ข้างๆ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะ นี่เลือกมาที่ Customize Display แล้วก็ไปตัวนี้ ดีไซน์ตัวนี้นะฮะ เลือกอ่ะ ตัวนี้เราน่าจะเป็นแบบกลมๆ อ่า ใช่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่มาแล้วนะฮะ ตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้อีกนะฮะ นี่ อ่ะ ไม่เป็นไร เรากลับไปเลย อ่า ให้มันดูแบบเนี้ย อันนี้ basic ซึ่งมันสามารถเล่นอะไรได้เยอะมาก นี่คือ Civic นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์แบบเนี้ย RS เลย เดินด้ายแดง อ่า เดินด้ายแดงนะฮะ แล้วก็มี Paddle Shift ให้ แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบ ย้ำอีกทีแล้วกัน พวงมาลัยนะครับ หาไม่เจอที่นี่ ปึ๊บ อ่า สี่ทิศทางนะครับผม เป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ อืม ปรับตรงนี้ โอเค อ่ะแล้วก็มาตรงนี้แอร์เป็นแบบออโต้นะฮะดีไซน์นะครับอย่างที่บอกก็คือของ Honda ตอนนี้ดีไซน์หลายๆรุ่นจะเป็นแบบนี้ซะเยอะเลยนะครับอืมแล้วก็มี Wireless Charger ให้นะครับ แล้วทีนี้เขามีอะไรมีโหมดให้เล่นตัวนี้นะครับ Drive Mode นั่นเองปั๊บเราตรงนี้หน้าจอเป็น Sport Mode เราจะเห็นว่าเฮ้ยเขาเป็นสีแดงนะฮะขอดูอีกทีนะฮะเมื่อกี้เริ่มจาก Econ นะฮะเดี๋ยวมันจะมีความเป็นเขียวๆหน้าจอสดใสการใช้ Econ Mode ต้องบอกเลยครับว่าทุกอย่างจะ drop ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะแอร์ระบบไฟทุกอย่างเขาจะ drop ลงมานะครับเพื่อ save จริงๆ normal ก็คือใช้งานปกติเหมือนรถยนต์ทั่วไปแล้วนะครับแบบนี้หน้าจอเขาจะเปลี่ยนมาแบบนี้พอเป็นสปอร์ตเมื่อกี้เห็นไหมทุกอย่างเป็นสีแดงโอ้โหพร้อมซิ่งนะครับอืมอ่ะเราต่อตรงนี้นี่นะฮะเราจะสังเกตเลยว่าเขาน่าจะมี option อะไรเสริมนะครับอืมเป็นที่น่าเสียดายเนาะก็นี้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮให้นะฮะเป็นมาตรฐานของ Honda ที่ให้มาแล้วแล้วก็ตรงนี้เล็กๆน้อยๆกิมมิคเท้าแขนตรงนี้ไม่สามารถเลื่อนเข้าออกได้แต่ก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นี่กิมมิคของเขาอืมเปลี่ยนได้นะครับหน้าหลังแบบนี้ก็ลึกใช้ได้เลยประมาณฝ่ามือหนึ่งปุ๊บวางแก้วน้ำได้สองจุดนะฮะนอกนั้นก็เล็กๆน้อยๆแล้วครับเป็นกิมมิคของเขานะฮะถุงลมรอบคันหรือจะเป็นแบบระบบเบรก เอ บี เอส นู่นนี่นั่นนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดู HRV หน่อยดีกว่าโอ้โหฟังแล้วเหมือน Civic จะได้เปรียบเยอะมากเลยอืมไปดูกันเอาละครับเข้ามาแล้วอ่ะสิ่งแรกเลยที่มีความรู้สึกนั่งนะอ่าใกล้เคียงกันที่ผมบอกเนาะเรื่องเบาะอ่ะอืมสองรุ่นนี้นะฮะใกล้เคียงกันแต่เนี่ยพอผมปรับอ่ะมันรู้สึกว่าปรับสูงได้มากกว่า Civic อันนี้นะความรู้สึกณตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกยังไงก็ต้องมาลองนั่งลองขับกันก่อนอีกรอบหนึ่งนะฮะก็อาจจะเป็นแค่เฮ้ยชั่ววูบในตอนนี้ของผมหรือเปล่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าก็บวกกับด้วยสรีระแต่ละคนด้วยละกันอ่าและนี่คือภายในของ HRV สิ่งแรกที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยวัสดุต้องบอกเลยครับวัสดุนะฮะผมรู้สึกว่าเวลาที่เราสัมผัสเนี่ย Civic มันมีความหรูหรามากกว่าแต่ถ้าพูดถึงเนี่ยหลังคาเห็นไหมเจ้าตัวเนี้ยในเกรด RS เท่ากันนะเขาก็จะได้หลังคาเห็นไหมเป็นหลังคาแก้วมาหลังคากระจกอ่าเป็นหลังคากระจกแบบนี้นะฮะนี่มีม่านปิดให้ส่วนด้านหลังตรงนี้หลายคนคงทราบกันแล้วนะครับอืมแล้วมางี้ม่านบังแดดมีกระจกให้สองข้างแต่เจ้า HRV เขามีไฟให้ Civic ไม่มีอันนี้ถือว่า HRV ได้เปรียบแล้วกันนะฮะอืมแล้วก็ตัวนี้สามารถดึงออกได้ไหมได้นะครับย้ำนะครับม่านบังแดดนี่เฉพาะบางรุ่นเราสังเกตนะครับจะมีลูกศรนะฮะชี้เข้าออกเพราะว่ามันแล้วแต่โครงสร้างของรถด้วยนี่เข้าให้เพราะว่าบางทีไม่ถึงเราต้องมาบังแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ปิด แล้วก็จุดที่ Civic ได้เปรียบคือเขามีกล้อง มีกล่องเก็บแว่นใช่ไหมฮะ อ่า ไม่ใช่กล้องสิ กล่องเก็บแว่น อันนี้ไม่มีนะฮะ แต่ไฟเขานี่ก็ขาวเหมือนกันนะฮะ กระจกตัดแสงออโต้เหมือนกัน ดีไซน์อาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ มี Honda Sensing เป็นจุดหยุดนิ่งเหมือนกันเลยนะฮะ ระบบเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็นี่ ดูหน้าจอ อันนี้ก็แบบ ที เอฟ ที นะฮะ เป็น ที เอฟ ที เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ full เหมือน Civic นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะฮะ บางคนอาจจะยังชอบมีความแบบครึ่งอนาล็อกแบบด้านนี้ ถูกไหมฮะ เป็นดิจิตอลอนาล็อกกับแบบเป็นแบบ ที เอฟ ที แบบนี้เลยนะฮะ อ่า ส่วนเนี่ยหน้าจอสามารถปรับนู่นนี่ได้ไหม เรามาดูกันหน่อยดีกว่า อ่า กด Home อืม สามารถกดเลือกนี่ ไม่น่าจะ custom ได้นะ นี่ custom ได้นะครับ อ๋อ แต่เขาไม่สามารถ custom ได้เหมือนกับ Civic นะฮะ ได้เป็นแบบเมนูมาตรฐานทั่วไปนะฮะ อ่า ไม่สามารถปรับลูกเล่นอะไรนู่นนี่ แต่ก็คือสามารถที่จะเล่นได้แบบนี้นะครับ ถามว่าคล้ายๆกับเจ้า เอ่อ เอช อาร์ วี รุ่นเก่าไหม แบบนั้นดีกว่าครับ แต่ว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาที่เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะ ต้องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เลยต้องบอกว่าดีไซน์กับ Civic นี่ แหม เทียบกันไม่ได้เลย อันนี้แล้วแต่ความชอบอีกนะฮะ ผมว่าบางคนก็อาจจะแบบชอบในเสียงส่วนใหญ่แล้วกันชอบ Civic ตัวนี้ก็จะแบบนิดๆหน่อยๆละกัน อืม แต่อย่างที่บอกวัสดุที่ผมสัมผัสตอนเนี้ย Civic ได้เปรียบต้องบอกอย่างนี้ ความรู้สึกตัวเองนะ ความรู้สึกของตัวเองเลยว่า Civic ได้เปรียบกว่านะครับ แอร์ฮะ ดีไซน์ก็เป็นแบบของ Honda คือเอกลักษณ์แบบนี้ละนะฮะ แต่ด้วยความที่ช่องแอร์แบบเนี้ย คือเขาจะไม่มีอะไรเป็นเส้นตรงเนี้ยกั้นเอาไว้แบบนี้ นี่นี่นะฮะ ช่องแอร์อย่างนี้นะฮะ อืม มันก็แบบแล้วแต่ความชอบอะครับ เนี่ยปรับเปิดปิด แบบนี้นะครับ อืม แล้วก็อันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งมากกว่า Civic ก็คือเขามีที่วางกุญแจให้แบบนี้ ซึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับ Wireless Charger ตัวนี้นะฮะ ที่ผมย้ำอีกทีหนึ่งห้ามวางกุญแจไว้ตรงนี้เด็ดขาดนะครับ อืม ห้ามเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะฮะ เป็นแบบหุ้มหนังเหมือนกันเลย ดีไซน์แตกต่างกัน อย่างตัวของ Civic เนี่ย ตรงนี้มีความเป็นเหลี่ยมๆแปดเหลี่ยม ตัวนี้กลม นี่กลม แล้วก็ปรับได้สี่ทิศทางเหมือนกันนะฮะ อืม มี Paddle Shift เหมือนกัน แต่ระบบเครื่องยนต์ต่างกัน เพราะว่าคันนี้เป็น e:HEV ไม่ใช่เป็นแบบ พันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ ไม่ได้เน้นความแรง เน้นความประหยัดนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้เลย ต้องบอกว่าคันนี้เหมาะสำหรับในเมืองมากๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีในเรื่องของเอ่อสาย belt ทุกจุดนะครับ เหมือนกับ Civic เลย ถ้าไม่ได้คาดก็จะมีเตือนนะครับ ระบบเกียร์ก็ตัวนี้เป็นแบบ E-CVT นั่นเองนะฮะ มีโหมดเลือกเหมือนกับ Civic เลยนะฮะ ตรงนี้โหมดนี้นะครับ เป็น normal เมื่อกี้ผมอยู่ Econ นะฮะ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะฮะโหมด Econ เนี่ยในของ Honda ทุกๆรุ่นเลย เขาจะ drop ทุกอย่าง เครื่องยนต์แอร์ระบบไฟทุกอย่างจะ drop ลงนะฮะ นี่ normal ก็คือปกติทั่วไปนะฮะ สปอร์ตมีความซิ่ง แต่เราสังเกตเลยว่าพอของ Civic เรากดสปอร์ตเนี่ยหน้าจอเขาจะแบบพลิกไปพลิกมาแบบ เออ มันมีความหรูหรา อันนี้ก็ยังแบบมีความแบบกึ่ง manual นะฮะ อืมเราลงมาตรงนี้สังเกตของเมื่อกี้ Civic ปุ่มตรงนี้เขาไม่มีอะไรโล่งๆ แต่เจ้า HR-V มีให้สำหรับเอ่อสำหรับเวลาลงทางลาดชันลงเขาพวกนี้นะฮะ มีโหมดกด เราสามารถดูหน้าจอได้ตอนนี้เขาเขียนว่า on off เห็นไหมฮะตัวเนี้ยอ่าสมมติว่าผมปิดเมื่อกี้อ่า off อยู่ กดปุ่มเดียวเลยครับ นี่ on เห็นไหมฮะเขาเขียนนู่นนี่ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ชันเท่าไหร่ยังไง โอเค off ไว้ก่อนนะครับ ว่าเราไม่ได้ใช้อ่าเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮมีเหมือนกันเลย ถ้าดูจากที่วางแก้วเนี่ยของ Civic เขาจะมีความหรูหราแต่ตัวเนี้ยเป็นพลาสติกนะฮะเออปกติเลยแบบมันก็เลยดูแบบ Civic ให้ความหรูหราแต่ตรงนี้ก็มีความดีไซน์ที่แบบคนละแบบได้อย่างได้เปรียบเสียเปรียบแบบแตกต่างกันไปครับ อืมแล้วก็ตัวนี้นะฮะไม่สามารถดึงเข้าออกได้ แต่ก็เอาดึงขึ้นมา เก็บของได้เล็กน้อย ซึ่ง Civic จะมีช่องที่ใหญ่กว่านะครับ อันนี้ไม่ได้ใหญ่เท่า Civic เท่าไหร่ ก็ตามนั้นนะฮะ จริงๆ มันจะมีระบบเนี่ยอุปกรณ์มาตรฐานใน Honda ที่ตอนนี้ใส่มาแทบจะทุกรุ่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถุงลมรอบคันเนาะอืมแล้วก็ เอ บี เอส ระบบการทรงตัวหลาย ๆ อย่างนะฮะอ่าที่ไม่ได้พูดมาอีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ถ้าสนใจลองมาลองทดลองขับมาลองนั่งเปรียบเทียบแบบผมเลยก็ได้นะครับ ก็ทีนี้เราจะมาสรุปกันนะฮะ ข้อมูลก่อนละกันจากทาง Honda พี อาร์ เจ็ด Group ละกันนะฮะ ข้อมูลตอนนี้นะฮะในของคนที่ซื้อ HR-V นะครับ หลักๆเลยแปลกใจมากในกระแสโซเชียลเนี่ยมีแต่คนบอกว่า อี แอล ขายดี แต่ที่นี่นะครับ ข้อมูลก็คือลูกค้าจะได้ RS นะฮะ เยอะสุดมากเลยตอนนี้ออเดอร์ RS เยอะมาก รองมาเป็น อี แอล นะฮะ ตัว E ก็มีครับ แต่ว่าถือว่าน้อยมากนะครับ อาจจะรอนิดนึงแล้วกัน ส่วนในรุ่นของ Civic นะครับ หลายคนบอกว่า อี แอล Plus เยอะ แต่ที่นี่ RS เยอะสุดนะครับ ลองมาเป็น อี แอล Plus อี แอล ก็มีเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะอืมก็ตอนนี้เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรอรถอยู่ก็ใจเย็นๆหน่อยละกันนะครับอ่ะแล้วทีนี้โจทย์ที่ถามผมมาว่าโอ๊ยตกลงเอาอะไรดี เลือกไม่ถูกเลย HR-V หรือจะไป Civic ดี ผมให้โจทย์นี้เลยดีกว่านะครับ ตอนแรกคุณตั้งใจอยากได้รถสูงใช่ไหมที่บอกผมไว้ ก็รถสูง อย่าเปลี่ยนใจโดยที่เราเห็นเมื่อกี้ปุ๊บเฮ้ย Civic ได้เปรียบบางอย่าง HR-V ได้เปรียบบางอย่าง เพราะฉะนั้นโจทย์เราคืออะไรทางเข้าบ้านตอนนั้นที่บอกว่ามันเข้าลำบากมากต้องใช้รถสูง แต่ถ้าเกิดคุณลังเลเพราะว่าอุ๊ยออปชั่นเหมือนเขาจะดีกว่านู่นนี่ แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้เนี่ยคันนี้ต้องบอกเลยว่าเตี้ยนะครับ แรงก็จริงแต่เตี้ยนะฮะวัสดุดีกว่าก็จริง แต่เตี้ยย้ำคำว่าเตี้ยไปเลย คุณจะไม่มีความสุขกับการใช้งาน นะฮะ แต่ถ้าเกิดโอ้ยคุณคิดว่าเฮ้ยอ๋อ ไม่เกินนะฮะอีกสองเดือนเฮ้ยเขาลาดยางละทางเรียบแล้วการใช้งานของคุณทั่วไปเนี่ยคุณคิดว่าเฮ้ยจะไม่เจออุปสรรคทางที่มันแย่ๆเลย Civic เลยครับ แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยคุณอ่ะไปทุกๆที่ที่แบบไม่รู้เลยว่าอนาคตเส้นทางจะเป็นยังไง HR-V ยังคงได้เปรียบกว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากกว่านั่นเอง ตัดสินใจดีๆนะฮะผมก็ยังย้ำอยู่ดีว่า โจทย์ตัวเองให้เหมาะที่สุดนะครับอ่าเพราะทั้งคู่เนี่ยบรรโจทย์คนละแบบเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เทอร์โบเจ้าตัวนี้ได้ความแรงแน่นอนเจ้าตัวนั้นก็เน้นในเรื่องของเทคโนโลยีความประหยัดเข้ามานะครับแล้วก็นี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทาง Honda พี อาร์ เจ็ด Group ในสาขาของพระรามเจ็ดด้วยละกันนะครับยังไงถ้ามาไม่ถูกนะฮะก็สามารถนี่โทรมาได้เลยนะครับ location ก็อยู่ใต้คลิปนี้ Facebook อยู่ข้างบนนะครับ เช่นเคยนะฮะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันเพื่อคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนรีบเลยจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินแล้วก็พาไปรีวิวแบบนี้นะครับผมบาย
เมื่อลมหนาวพัดผ่านอยู่เนิ่นนานจนความเหงาคลืบคลานปกคลุมอยู่รอบกายฉันวอนลมช่วยพัดใครสักคนเข้ามาดังใจตามหาและช่วยพัดพา